สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สิริเล่าข่าวตอนนี้นะคะ มารายงานความคืบหน้า Forex 3D ต่อนะคะ ในคลิปนี้นะคะสิรินำภาพจากFacebook ที่รวบรวมรายชื่อผู้เสียหายจาก Forex 3D มาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเขาฟันธงไปที่คุณกระทิงแล้วก็คุณ กระปุกนะคะ โดยที่รูปที่เขียนว่า Upline เนี่ยจะเป็นชื่อของคุณกระทิงนะคะ พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์นะคะ แต่ว่าเขาจะ ซ่อน ชื่อแล้วก็ซ่อนหมายเลขโทรศัพท์นะคะ โดยใช้เครื่องหมาย XX นะคะ แต่ว่าก็เป็นที่รู้กันนะคะว่า ถ้าขึ้นต้นด้วยเลขเนี่ยเป็นหมายเลขของใคร ซึ่ง ตำรวจเช็คได้นะคะ ส่วน downline เนี่ย ลำดับที่3เนี่ยก็คือคุณกระปุกนะคะ พัชราทับทอง ในคลิปก่อนๆนะคะที่สิริเล่าไปนะคะ สิริจะสับสนระหว่างพัชรีคนพี่นะคะ กับพัชราคนน้องนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดสับกันก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็หลังจากที่ ข่าวเนี้ยนะคะ ได้โพสต์ขึ้น Facebook นะคะ สิริก็เข้าไปที่ IG ของคุณจอยนะคะ จอยพัชรี ก็ปรากฏว่าเธอปิดการมองเห็นนะคะ ให้ เป็นprivate นะคะ ทีนี้สิริก็ข้ามมาดูที่ Facebook นะคะ ของสามีนะคะ ก็คือ นิโคนะคะ หรือว่าคุณนิกนะคะ ปรากฏว่าไม่ปิดนะคะ ซึ่งมัน ถึงแม้ว่าสิริน่ะ อยากจะเล่านะคะว่าเขา มีส่วนเกี่ยวข้องยังไงกับ Forex แต่ว่าภาพที่ นิกลงเอาไว้ใน Facebook นะคะ เป็นภาพของน้องซัมเมอร์นะคะ หรือว่าลูกสาวนะคะ ในขณะที่คนเป็นแม่น่ะ ปิด IG ไปแล้วนะคะ เพื่อที่ จะพยายามปกป้องอัตลักษณ์ของลูกสาวนะคะ แต่คนเป็นพ่อนะคะ คือต้องให้ไวนะคะ เรื่อง ที่เกี่ยวกับลูกอะค่ะ ถึงแม้ว่าจะอยากโชว์ ว่าตัวเองเนี่ยมีครอบครัวที่สมบูรณ์ มีเมียที่ดี มีลูกที่น่ารัก แต่นะบัดนี้เวลานี้วันนี้นะคะ สิริแนะนำนะคะ คุณนิกควรปิด Facebook นะคะ แม้ว่าตำรวจหรือว่าใครๆหลายคนจะเข้าไป เอาข้อมูลของคุณมาหมดแล้วก็ตามนะคะแต่ว่า มันไม่มีทางเลือกนะคะ ก็ เห็นว่ายังเปิดต่อไปเรื่อยๆนะมันยิ่งจะมีผลลบต่อเด็กนะคะ รูปที่สิริเอามาลงเนี่ยสิริก็เบลอหน้าให้แล้วนะคะ ว่าน้องซัมเมอร์หน้าตาเป็นยังไง เหลือไว้แต่รูปพ่อรูปแม่นะคะผู้ที่มี ส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊ง Forex 3D นะคะ คืออย่างน้อยนะคะถ้ามีหมายเรียกนะคะ ก็จะได้มาชี้แจงเรื่องบริษัท Superbit นะคะ ที่คุณนิกเนี่ย มีหุ้น 60% แล้วคุณจอยมีหุ้น 20% นะคะ ขนาด น้องตี๋ตี๋ธันศิวัฒน์ฉันทานุกูล ที่มีหุ้นประมาณ 5-10% เนี่ย ตอนนี้อยู่ในคุกนะคะ แต่ว่าคุณสองคนเนี่ย มีหุ้นรวมกันแล้วเนี่ย 80% นะคะ แล้วก็ บินไป Austria นะคะ อันเนี้ย มันทำให้เกิดคำถามนะคะว่า ผู้ถือหุ้นรายใหญ่อะ มีชีวิตที่ยังสุขสบายอยู่นะคะแต่ว่าน้องตี๋ตี๋นะคะ ที่เป็น ไม่ใช่เพื่อนสนิทของอภิรักษ์เท่ากับ คุณนิกนะคะกลับต้อง ไปนอนในคุกนะคะ คลิปนี้จะว่าจะทำสั้นๆนะคะไม่ยาวมาก แค่รู้สึกว่า รูปของน้องซัมเมอร์ที่ยังอยู่ใน Facebook ของ คุณนิโคหรือว่าคุณนิกนะคะ อยากจะให้ลบออกนะคะหรือว่าปิด Facebook หนีไปเลยยิ่งดีนะคะ อย่างน้อยๆนะคะก็จะได้ช่วยภรรยานะคะเพราะว่าภรรยาเนี่ยไวมากนะคะ ก็เรียกว่ามีเซนส์ของความเป็นแม่นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับใครที่ ต้องการทราบเรื่องราวของ คุณนิกนะคะจริงๆสิรินะว่าจะเล่าก่อนเรื่องของ กระทิงขุนณรงค์นะคะแต่ว่า Facebook ที่รวบรวมผู้เสียหายจาก Forex 3D เนี่ย เขาขึ้นข่าวของกระทิงขึ้นมาก่อน สิริก็เลยต้อง แทรกนะคะ ทั้งที่ ตัวเอกแล้วก็ตัวหลักหรือว่าพระเอกของเรื่องเนี่ย นอกจากนายอภิรักษ์แล้วน่ะ คนที่เหมือนกับว่าเป็นเงา ของนายอภิรักษ์หรือว่าเป็นมือขวาของนายอภิรักษ์น่ะ คือคุณนิกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ตอนหน้าแล้วกันเนาะ โอเคค่ะมารายงาน ข่าวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ